เนื้อแท้แบรนด์ร้านอาหารคุณภาพชื่อดังของคุณวีรชนศรัทธายิ่งหรือ อดีตนักร้องนำวงซีรีฟูประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ N.S.L. f o o d บริษัทผู้ผลิตแซนด์วิชอบร้อนอันดับหนึ่งให้กับ7 e l e v e อีร่วมกันเปิดตัวแซนด์วิชรสชาติใหม่ล่าสุดอย่างเนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทแสแซนด์วิชที่รังสรรค์ขึ้นมาจากเนื้อวัวคุณภาพดีและซอสแจ่วสูตรพิเศษวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่7 e l e v e อทั่วประเทศผลิตภัณฑ์ใหม่นี้เป็นการผสมผสานรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเนื้อแท้เข้ากับความสะดวกสบายของแซ วิทอบร้อนภายใต้คอนเซปต์นัวแท้แซบใหม่ใกล้บ้านนําเมนูเด็ดจากร้านเนื้อแท้มาเสิร์ฟให้ทานกันแบบใกล้บ้านตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่มองหาอาหารอร่อยคุณภาพดีรวดเร็วและหาซื้อได้ง่ายในเวลาเดียวกันสําหรับตัวโปรดักต์นี้ที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีที่ดีมากที่จริงๆแล้วเราอยากจะให้สเต็กของเราเนี่ยออกไปเยอะๆแต่ว่าเป็นไม่ได้ที่สเต็กมันจะ มันจะขายในเซเว่นนะครับแต่ทำไงได้ก็คือก็คือทาง n อนเซเเสนอว่าเป็นขนมปังใสเนี่ยมันน่าจะไปได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วกเ็เขาก็เป็นแบบเหมือนกับครูทั้งเลิศทั้งนั่นผลิตภัณฑ์ที่เป็น uh, process เนี่ยทำยังไงให้มันรสชาติพยายามมาให้ถึงของสดให้ได้เนี่ยเ้าก็พยายามเต็มที่แล้วก็มันก็กลายเป็นโปรดักต์นี้นะครับแล้วก็มันก็คือตัวนีนนว้นะครับแซนด์วิชเนย่างซอสแจ่วครับ เริ่มต้นมนันต้องเริ่มต้นจากผมเปิดร้านอาหารเลยนะมันก็เลยร้านมันก็ดังร้านดังเสร็จปั๊บมันก็มาเป็นแซนด์วิชควณไห่ก็เล่นงงเ,เป็นการต่อยอดคำถามคือ,ยอ,ยอควาอาออ่าคือมันมาจากว่าโอเคตัวสเต็กแจ่วเนี่ยเป็นสเต็กยอดที่เรา เซเว่นเลฟเว่นสนใจอันนี้เซลสนใจทำยังไงให้มันเป็นแมสกว่านี้นะครับเพราะชิ้นในใน,ในร้านอาหารมันก็แพงใช่ไหมฮะเนินนี่คือต้นต้นสาเหตุที่ทำยังไงให้มันแมสแล้วก็คนเพื่อมถึงได้นะครับชิ้นหนึ่งสี่สิบเก้าบาทครับพอมันเป็นอยู่ในบริบทที่เป็นแซนด์วิชแล้วค่มันแตกต่างจากเมนูที่อยู่ที่ร้านมันแตกแตกต่างอยู่แล้วครับเพราะมันเป็น p r ร c e s s e d f o แล้วเป็นแซนด์วิชเราไม่มีเมนูแซนด์วิชในนี้นะครับแล้วก็คือจะพูดยังไงดี เป็นความพยายามที่ทำยังไงให้คนได้กินเนื้อแท้ได้กว้างที่สุดแค่นั้นเองพยายามที่สุดได้ได้ประมาณนี้กับเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับต่อไปในะแซลพัฒนาเทคโนโลยีลํายุคกว่านี้ก็อาจจะเป็น สเต็กให้เลยถึงบ้านเลยก็ได้นะครับตอนนี้มันได้ประมาณแซนด์วิชนี้ครับอ,อย่างตัวซอสตําเป็นต้องเป็นซอสแจ่วครับเพราะว่ามันดังครับมันเป็นเมนูที่มันฮิตของเราอยู่แล้วออซอสแจ่วก็คือซอสแจ่วจากในร้านของเรานะครับเรามาแปรเซสทำไงให้มันให้คนได้กินกันว่เาเป็นเป็นซอสที่คนชอบเป็นรสชาติที่คนชอบครับ l, ครับเป็นเอสครับเป็นย<ๆ>ังไงบ้างครับก็โดยโดยหลักแล้วเอ l เนี่ยพยายามหาสินค้าใหม่ๆตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ พัฒนากับหลายๆแบรนด์ถ้าถ้าไปดูสินค้าเนื้อแซวจะมีการโครกับแบรนด์หลายๆแบรนด์อยู่แล้วทีนี้เราก็มองว่าเนื้อแท้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ในตลาดนะครับก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับแล้วก็เป็นการรังสรรค์อย่างที่ว่าสเต็กเนื้อเนี่ยมันจะมีเครื่องเคียงนะบางทีมันจะมีส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตส่วนที่เป็นผักหรือเป็นอะไรเราจะทําไงให้คอมบิเนชันของสเต็กเนื้อเนี่ยเข้ามาอยู่ใน การนำเสนอที่สะดวกขึ้นก็เอาตัวคาร์บโบไฮเดตเอาตัวเนื้อเราใส่ชีสเพิ่มเข้าไปทำไงให้กัดในคำเดียวเนี่ยมันเป็นคอมบิเนชันของทั้งหมดรวมอยู่ในคำเดียวซึ่งผมคิดว่านนี้นก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคด้วยแล้วก็เดินกินเดินกินสเต็กได้อะไรก็คือเป็นคอนเซปที่เรารวมเอาความอร่อยของเนื้อแท้ที่มีอร่อยอยู่แล้วนะครับมาทำไงให้ดูสะดวกแล้วก็ ตอบโจทย์ของไลฟส์สไตล์มากขึ้นใน่ณะนีว่าตอนนี้นะค่งนี้เป็นของควเชี่ยลมือแใช่ครับใช่เพราะว่าเจนใหม่ๆนี่ก็ต้องการความรวดเร็วอยู่แล้วนะฮะแต่ที่จะไปนั่งทานสเต็กในร้านอันนี้ก็ทานเนื้อแท้ได้ทุกคนทุกแห่งในเซเว่นมีเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันสาขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วจริงๆของทางเนเนซเซลเนี่ยเรามีอะไรที่ทำกันอยู่มากกว่าอันนี้นะครับ จะค่อยๆมีอะไรออกมานะครับแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีแล้วก็น่าจะมีอะไรตื่นเต,นต,นต้นๆออกมาเนี่ยนะครับมีคิดแผนไว้แล้วตั้งสต๊อกจากตัวนี้เป็นเซร็จไปแล้วจะมีอะไรดีมันก็ต้องผ่านเซเว่นด้วยนะเราต้องให้เซเว่นชิมด้วย NSL เรามีโรงงานทำฮาลาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นโรงงานฮาลาลทั้งโรงงานเลยเพราะฉะนั้นโอกาสในการจะพัฒนาโปรดักต์กับเนื้อแท้เนี่ย ค่อนข้างจะเปิดกว้างอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นอนาคตอาจจะเป็นของหวานหรืออาจจะเป็นเนื้อที่เป็นในรูปแบบอื่นๆนะครับอันนี้ก็คงจะมีการพูดคุยกันแล้วก็นำเสนอกับทีมเซเว่นอเว่นทีมการตลาดทีม i อเเพื่อผสมผสานยังไงให้มันออกมาเป็นตัวโปรดักที่จับต้องได้แต่จะไม่บอกสินค้าก่อนนะครับเป็นความลับนะครับเดี๋ยวคนเรียนแบบครับอยากให้เดี๋ยวี่พอฝากนะครับครับก็ฝากทุกคนลองชิมนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ยวัดแล้วประมาณ91กรัมนะครับผมกินประมาณ4ชิ้นอิ่มนะก็คือ2คู่นะครับเท่ากับสเต็กประมาณ200-300กรัมเท่าที่ที่ร้านนะครับใครเดินทางอ,อะไรยังอยากกินอะไรที่มันมีรสชาติหน่อยไม่ได้จืดๆนะครับอร่อยอร่อยแล้วก็มีทั้งแป้งมีทั้งเ,เนื้อ แล้วก็ต้องเสียงผมต้องมีน้ําตาลด้วยจะหวานหวานหน่อยนะครับมันก็มีแรงก็ลองไปซื้อกินูครับผมผมผมชอบนะแล้วก็ผู้บริหารทุกคนเท่าที่ผมแว่วมาเนี่ยเขาชอบเหมือนกันแล้วก็ชอบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นลองชิมดูผมเองเมื่อวานจะพยายามจะไปซื้อที่ร้านภรรยาผมจะไปก็ไม่มีแล้วหมดทุกคนแย่งไปกินหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ลองอีกทีหนึ่งนะครับลองไปกินแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่ม,เพ,มเพิ่มเข้าไปในในในร้านช่องทางหาซื้อ